กลับมาอีกครั้งกับมหกรรมสุขภาพดีลดสูงสุดแห่งปีครบรอบ 44 ปีโรงพยาบาลนนทเวช ขอเชิญทุกท่านร่วมสัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการดูแลสุขภาพในงาน NTV Health Expo 2025 เรื่องสุขภาพเราพร้อมดูแลตั้งแต่วันที่ 1-7 กันยายน เวลา 8:30 น. ถึง 16:30 น. บริเวณโถงด้านล่างชั้น 1 โรงพยาบาลนนทเวช งานดีๆที่ไม่ควรพลาด 1 ปีมีครั้งเดียวนะ ภายในงานคุณจะพบกับโปรแกรมตรวจสุขภาพสุดคุ้มลดสูงสุดถึง 15% อาทิเช่น
แพ็กเกจตรวจสุขภาพประจำปี โปรแกรมตรวจคัดกรองเฉพาะทางและค้นหาความเสี่ยง โฟกัสเช็ค โรคมะเร็ง หัวใจ เบาหวาน สมอง ทางเดินอาหารและตับ โปรแกรมตรวจสุขภาพตา หรือทางเลือกผิวสวยสุขภาพดีด้วยการดริบวิตามิน
โดยเฉพาะโปรแกรมตรวจสุขภาพครบรอบ 44 ปี ราคาเพียง 4,400 บาท มีรายการอะไรบ้างมาดูกันเลย
ได้ทั้งอัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนบน คัดกรองโรคมะเร็ง ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ตรวจการทำงานของต่อมไทรอยด์ เพียง 4 รายการนี้ก็เกินคุ้ม พิเศษสุดๆ สำหรับผู้ซื้อโปรแกรมตรวจสุขภาพครบรอบ 44 ปี ตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปต่อใบเสร็จ รับทันทีของที่ระลึก
อีกทั้งภายในงานพบกับ NTV Health Talk เสวนาโดยแพทย์ชำนาญการ จัดเต็ม 7 วัน 10 หัวข้อ พร้อมกันนี้มีบริการตรวจร่างกายฟรี อาทิ เจาะวัดน้ำตาลปลายนิ้ว ตรวจวัดมวลร่างกายด้วยเครื่อง InBody ตรวจวัดมวลกระดูก และมีบริการบูธอีกมากมายให้ท่านได้เลือกช็อป ห้ามพลาดโอกาสดูแลสุขภาพกับมหกรรม NTV Health Expo 2025 แล้วพบกันนะคะ